ไอติมพลิตนะฮะรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองนะครับผม <laughs> มึงเพิ่งรู้ว่าเสี่ยงเหรอ คือตั้งแต่มึงไปเลือกน้ำเงินน่ะมึงก็เสี่ยงแล้วนะครับ แล้ววันนี้นะครับผลก็เป็นออกมาที่ชัดเจนนะครับว่าฝ่ายรัฐบาลที่โหวตให้เสี่ยหนูนะครับผมมีถึง สามร้อยสิบเอ็ด เสียง โอ้โหแม่งโคตรเยอะเลยอะเท่ากับว่าถ้าเกิดเพื่อไทยกับพรรคประชาชนรวมกันอะยังไม่ถึง สามร้อยสิบเอ็ด เลยนะ โค่นเขาไม่ได้นะครับผม <laughs> ทีนี้ก็ต้องยอมรับแล้วนะฮะว่าหนึ่งในคนที่พายเรือนะครับให้โจรนั่งนะครับก็คือบรรดาพรรคสีส้มนั่นเองครับซึ่งไอติมพลิตก็ได้ออกมาพูดนะครับบอกว่ายอมรับว่าหนักใจรู้ว่าเสี่ยงนะครับแต่ประมาณว่ากูพูดไปแล้วไง <laughs> กูไม่อยากขาดสัจจะนะครับผมอ่าอ่าโอเคอ่ะคุณไม่ไม่ได้ตบัดสัตว์อ่ะเข้าใจ แต่ไอการขาดสัจจะแบบนี้หรืออะไรยังไงก็ช่างนะฮะตอนนี้ บอกได้เลยว่าประเทศเข้าสู่ความเสียหายแน่นอนและที่สำคัญนะครับ สื่อต่างชาติหรือว่าพวกฝรั่งมังค่านะเขาก็บอกเลยครับผมอันนี้มันนายกกัญชานะอ่ะเขาให้ฉายาว่าราชากัญชานะครับผม ซึ่งตรงนี้นะฮะไม่ว่าคุณไอติมจะพูดยังไงยอมรับว่ามันมีความเสี่ยงโซ่ตรวนของพรรคฝ่ายค้านที่มีเสียงมากกว่ารัฐบาลผมเคยเล่าไปแล้วนะครับผมวันนี้เขาอาจจะน้อยกว่านะครับแต่ถ้าเขาอยู่เรื่อยๆวันหน้าเขาจะมากกว่าแน่นอนนะฮะ พลังดูดมันเยอะพลังกล้วยมันเยอะนะครับแล้วการที่คุณทำแบบนี้โอ้โหผมบอกได้เลยว่าสนับสนุนเขาเต็มๆเลยครับผมทีนี้อ่ะประเทศจะเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันนะฮะ เอฟ ซี เพื่อไทยแฟนคลับเพื่อไทยนะครับผมไม่ต้องเสียใจนะครับผมงานนี้ผมบอกได้เลยว่าดูกันยาวๆนะครับดูความชิบหายดูความพังพินาศนะฮะที่พรรคประชาชนมีส่วนหนึ่งในการร่วมโหวตนายกคนนี้เข้ามานะฮะอ่ะเพราะฉะนั้น ไม่ต้องเสียใจไม่ต้องเสียใจนะครับผมเราก็เดินหน้ากันต่อนะครับผมดีซะอีกนะผมจะได้วิจารณ์ได้เยอะๆด้วยนะฮะ <laughs> นะอ่ะถ้าถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมนี่เพจผมอยู่นี่เลยนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเพื่อเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับไม่ต้องเสียใจนะทุกคนสู้ๆครับสวัสดีครับ